ไหนใครทำงาน work from home กันบ้างยกมือขึ้นหน่อยที่ Environman เนี่ยก็ทำงานกันที่บ้านค่ะ และแน่นอนค่ะถึงมันจะสะดวกสบาย แต่ว่ามันก็พ่วงมาด้วยค่าไฟที่เพิ่มมากขึ้น แล้ววันนี้นะคะเราก็มาบุกกันที่โครงการเศรษฐสิริบางนาสุวรรณภูมิของแสนสิริที่เนี่ยเขาใส่ใจสรรหานวัตกรรมบ้านสีเขียวนะคะ ที่จะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้พลังงานสุดๆ จะบอกว่าโครงการบ้านที่เนี่ยนะคะเขาติดโซลาร์พาเนลให้ทุกหลังเลยค่ะ ไฟที่ให้ความสว่างในพื้นที่สาธารณะต่างๆเนี่ยก็คือมาจากโซลาร์เป็นหลักทั้งนั้นเลย กรณีไฟไม่พอใช้เนี่ยเขาก็จะมีการสลับไฟได้โดยอัตโนมัติเลยค่ะ แถมเราเนี่ยสามารถเข้าไปเช็คได้ด้วยนะคะ ว่าโซลาร์ของเราผลิตพลังงานได้เท่าไหร่ผ่านแอป Ion Energy ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเนี่ยบ้านทุกหลังก็จะมีแท่นชาร์จ EV เพื่อรองรับรถยนต์ไฟฟ้าด้วย ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นส่วนกลางของหมู่บ้านค่ะ ก็มีทั้งฟิตเนส co-working space นะคะ ซึ่งพวกเราสามารถเข้ามานั่งทำงานตรงนี้ได้เลย ในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางนะคะเขาก็มีแบตเตอรี่นะคะสำหรับกักเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ไว้ใช้ได้ในตอนกลางคืนอีกด้วยนะคะ
แล้วก็จากที่โครงการเนี่ยเขาเน้นใช้โซล่าร์นะคะทำให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถประหยัดค่าไฟไปได้ 15,000 บาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็สามารถช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์เฉลี่ย 1.55 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าต่อปีค่ะ
และนอกจากเรื่องของการประหยัดพลังงาน ในขั้นตอนการสร้างบ้านเนี่ยแสนสิริเขายังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
แถมเขายังใช้นวัตกรรมบ้านสีเขียว
ช่วยให้อุณหภูมิทั้งรอบบ้านและก็ในบ้านเย็นลง ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยใช้พลังงานลดลง และก็ยังดีต่อสุขภาพด้วย เพื่อส่งมอบบ้านที่อบอุ่น แล้วก็ยั่งยืนสู่ลูกบ้านทุกคนนะคะ